สวัสดีครับ ผมนายวสุพล กุ่งแก้วครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอการสร้างแบบจำลองการสั่นสะเทือนในระบบทางกลครับ ในส่วนของวัตถุประสงค์ 1. เพื่อพัฒนาแบบจำลองทางคณิตศาสตร์ที่สามารถอธิบายพฤติกรรมการสั่นสะเทือนของระบบทางกลได้อย่างแม่นยำ 2. เพื่อวิเคราะห์แบบประเมินผลกระทบจากการสั่นสะเทือนต่อความเสถียร ความทนทาน และประสิทธิภาพของระบบ และ 3. เพื่อใช้แบบจำลองที่พัฒนาขึ้นในการออกแบบและปรับปรุงทางกลให้มีความปลอดภัยและทนทานต่อการสั่นสะเทือนครับ ในส่วนข้อมูลที่นำมาใช้ในการสร้างแบบจำลองนะครับ ก็มีน้ำหนักของมวลตัวถังรถยนต์ มวลของระบบสปริง ค่าความแข็งของสปริง ค่าความหนืดของ damper ค่าความแข็งของยาง ในส่วนของค่าสัมประสิทธิ์ความหนืดผมไม่ได้ใส่เข้ามานะครับ หรือค่า C2 เพราะผมสมมติค่า C2 เท่ากับ 0 ในสมการนี้ครับ C2 หรือค่าสัมประสิทธิ์นั้นมีค่าเท่ากับ T ครับ ในส่วนของด้านซ้ายคือโมเดล damper system นะครับ ผมทำการวาด free body diagram ในส่วนของด้านขวา ส่วนในกรอบด้านล่างคือสมการ EOM ที่ผ่านการคำนวณมาแล้วครับ ต่อมาวิเคราะห์ผลเฉลยด้วยโปรแกรม MATLAB นะครับ ผมจะอธิบายการทำงานของแต่ละบล็อกนะครับ บล็อกแรกคือ integrator ครับ บล็อกนี้ใช้สำหรับการ integrate ค่าต่างๆ ตามเวลา ซึ่งเป็นการหาค่า y dot และ y และค่าความเร่งของ y dot dot นะครับ ในสมการการเคลื่อนที่ การใช้บล็อก integrate ช่วยการคำนวณการกระจัดการความและค่าความเร็วจากความเร่งของระบบนะครับ ส่วนบล็อกส่วนกลางที่เราใช้กันก็คือบล็อกของ gain block นะครับ เพื่อใช้ในการคูณ input เข้าส่งค่าที่มวลของ mc ms หรือค่าคงที่ damper C1 และค่าคงที่ของสปริง K1 K2 ตามสมการการเคลื่อนที่ครับ คือบล็อกต่อไปก็คือ sum block นะครับ บล็อกนี้ใช้สำหรับการบวกลบค่าต่างๆ ซึ่งใช้รวมแรงจากสปริงและ damper หรือเพื่อคำนวณค่าความแตกต่างระหว่างตำแหน่ง หรือความเร็วในระบบนะครับ ต่อมาคือ Step Input นะครับ Step Input คือใช้เพื่อจำลองการกระตุ้นระบบด้วยสัญญาณขั้นบันไดนะครับ ซึ่งจำลองแรงการกระทำที่มาจากพื้น ในส่วนของ Scope Box ใช้สำหรับแสดงผลลัพธ์การจำลองในรูปของกราฟ ซึ่งสามารถใช้เพื่อดูการตอบสนองของระบบ เช่น การกระจัดของ YST และ YCT เมื่อเวลาผ่านไปครับ อันนี้ก็เหมือนกันครับ แต่เป็นตัวอย่างที่ 2 ที่ใช้ในการ integrate function อีกทีหนึ่ง ต่อมานะครับคือการทำงานของแต่ละกราฟ ส่วนกราฟทางด้านขวาที่เป็นโค้งๆก็คือกราฟของตัวโครงรถนะครับ ส่วนกราฟทางด้านซ้ายมันคือกราฟของแชสซีนะครับ หลังจากเราดับเบิลคลิกที่ scope ไปเพื่อตรวจสอบการตอบสนองของโครงรถนะครับ พบว่าเมื่อปั๊ม 30มิลลิเมตรโครงรถจะตัวกราฟจะสูงขึ้นนะครับ เมื่อจะสูงขึ้นมาเป็นประมาณ 42มิลลิเมตร การสั่นจะถูกลดลง และการหน่วงจะของระบบนะครับ จะมีการสั่นสะเทือนที่เล็กน้อยลง เมื่อเราควบคุมมันด้วยการเปลี่ยนค่าสัมประสิทธิ์เป็น 20 แล้วลองรันระบบใหม่อีกครั้งหนึ่ง เราจะพบว่าโมเดลก็จะมีการสั่นลดลงอย่างต่อเนื่อง แต่ก็ยังมีการสั่นเล็กน้อย แต่เพิ่มค่าสัมประสิทธิ์ความหน่วงอีกครั้งก็ความสั่นก็จะหายไปนะครับว่าง่ายก็คือยิ่งเราเพิ่มค่าสัมประสิทธิ์เข้าไปแล้วรันโมเดลแต่ละครั้งจะทำให้ความสั่นสะเทือนของกราฟลดลงครับผม สามารถเปรียบเทียบผลลัพธ์จากฟังก์ชันการถ่ายโอนกับแบบจำลองในโมเดลเวลาได้เลยครับ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยอาจารย์ด้วยครับผม